ดอกอะไรคะทุกคนสวยมากเลย ใครรู้จักบ้าง สวยมากดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เขาเรียกว่าดอกอะไรสวยจังเลย ดูสิ สวยมากเลยนะคะ ใครรู้จักช่วยบอกหน่อยนะคะ ดอกไม้อะไรนะคะ อยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ใบก็ใหญ่มาก ใบใหญ่กว่าหัวอีก ดอกก็สวยมาก ตั้งแต่เดินมาเพิ่งเห็นต้นเดียวนะคะ เขาเรียกว่าดอกอะไรอะ <laughs> คน คนเดินผ่านไปผ่านมาก็มองฉันด้วยความประหลาดใจนะคะ เออ ฉัน ฉันไม่ได้แปลกนะคะ ฉันแค่มา มาชื่นชมดอกไม้เฉยๆ เขาเรียกว่าดอกอะไรอยากรู้มากเลย เออ อยากรู้จน จนจะอยากเอาไปค้นหาใน ในอินเทอร์เน็ตว่าดอกอะไร สวยมากดูสิ แดดแรง